แกงผักขี้เหล็กใส่หนังค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังแกงผักขี้เหล็กใส่หนัง หนังวัว หม้อนี้ได้โปรตีนได้วิตามินได้ไขมัน ไขมันจากหนังวัวนี่แหละ เกลือแร่ เหลือข้าว กำลังนึ่งข้าวเหนียวค่ะ ถ้าได้กินอาหารมื้อนี้แล้วก็คือได้อาหารครบห้าหมู่เลย จะแกงค่ะจะแกงขี้เหล็ก สำหรับเครื่องปรุงเราก็จะมีตะไคร้เอาใส่แล้วนะคะตะไคร้น้ำปลา น้ำปลา สตาร์ทไฟ โอ้ยพี่น้องก็เบิ่งอย่าน้ำอย่านั่งเนี่ยคนคน พริกสดลูกโดดใส่แล้วนะคะใส่ลูกโดดแล้วเรียบร้อยโอเค มาเด้อผู้ใดอยากกินมาที่นี่เด้อ ใครอยากจะกินแกงผักขี้เหล็กใส่หนังวัว พี่น้องงามคักงามเนี่ยผักขี้เหล็กอยู่สวนค่ะ ผักขี้เหล็กอยู่สวนเราเอง เครื่องปรุงใส่หมดแล้วนะคะขมอำล้ำหน่อยนึงค่ะพี่น้องคันบ่ แกงผักขี้เหล็กคันบ่มีรสชาติขมมันจะบ่แซ่บนะคะมันจะไม่อร่อย ต้องให้เขาขมนิดนึงเนาะ ลูกโดดใส่เข้าไปค่ะพี่น้อง ไข่ใส่เรียบร้อย